บายดี พ่อกับบ่าวสะพอนคือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้คลิปนี้สิพาอันทุกคนไปอันนั้น เอามันต้นไปอ่อยเนาะไปเฮ็ดห้างเนาะ ไปเฮ็ดห้างอ่อยอ่อยหนูหวายแล้วก็ฮอก คลิปแบบนี้อันบ่าวสมพรเคยเฮ็ด มาปีกายนี่เนาะปีกายนี่ก็ตกมาเดือนนี้แหละ เดือน สิบเอ็ด เดือนสิบสองเนาะ สิหนาวๆแล้ว บ่าวสุพรเฮ็ดอัน ห้างเอามันไปอ่อย แล้วใส่อันกับเนาะ คลิปนี้เราก็สิพาพาอัน ทุกคนไปเบิ่ง ไปเฮ็ด แล้วก็วิธี เฮ็ดห้าง แล้วก็วิธีเลือกบ่อนที่เราสิเฮ็ดห้าง วางมันนั้นสิเฮ็ดแนวใดเนาะไป ไปเบิ่งนำกันเนาะ หลังจากที่เราเฮ็ดห้างแล้วแล้ว สองสามมื้อแล้วเราสิมาจอบ จอบเบิ่งคันมีแนวกิน มีแนวมากัดกินแล้วก็สิเอากลับมาห้างเนาะ ไป ไปเบิ่งนำกันเบิ่งวิธีนำกัน นี่เนาะ มาฮอดบ่อนห้างอัน ปีกายนี่ห้างเก่าเราเฮ็ดปีกายเนี่ย เป็นห้างเก่า เราสิเอามันใส่ปะเนี่ยเนาะ ห้างเฮ็ดแต่ปีกายนี่นะ บักกอวะ เนาะเราสิเอา สิเอามันใส่นี่เนาะ นี่นะเราสิเฮ็ดให้เบิ่ง ตัวนี้มันเป็นห้างเก่า ห้างเก่าปีกายนี่เนาะ ยังบ่ได้เพยังคือเก่า มีแต่เราสิเฮ็ดให้เบิ่งบัดนี้เบิ่งวิธีเราไปนำกันเนาะ นี่เนาะมันต้นเนาะ มันต้นเขาสิเอาเครือ เครือมัดแม่นเนาะเครือมัดก็ใส่นี่ สิห้างกลับไปพร้อมเนาะ สิห้างกลับไปพร้อม สิห้างกลับใส่สองหลังเนาะ ใส่ห้างห้างห้างกลับไปเลย ประมาณนี้เนาะ นี่แหละสิประมาณนี้แหละ เอามันมัดใส่เชือกเนี่ยเนาะเบื่อเพื่อบ่ให้มันสัตว์มันเอาไปเนาะว่ามันกินอยู่นี่เนาะ เอาว่าเฮาสิมาเบิ่งว่ามันสิมีหยังมากินเนาะ <coughs> อาสิประมาณนี้แหละเนาะ คลิปนี้ก็สิจบไปส่ำนี้เนาะคลิปนี้เฮาเฮาสิสาธิตให้ทุกคนเบิ่งว่าอันวิธีอ่อยมันมันต้นอ้อยหั้นเนาะ ทำเลเฮาเลือกก็ก็สิประมาณนี้แหละเนาะมีอุ่มมีอัน มีอุ่มมีอันนี้เนาะ มีเครือมีอุ่ม สีหกๆจักหน่อยเนาะ เอาเป็นจั่งใด เอาไว้เบิ่งอีก สองสาม วันเนาะถ้าเบิ่งในคลิปหน้าเนาะ คลิปหน้าว่าสิมีหยังกินบ่ อ่ะจบไปคลิปไปส่ำนี้เนาะคลิปอันมาอ่อยอ่อยมันปลาเนาะ แล้วก็ห้างกาบห้างกับปลาเมียดนี่ในเขื่อน ห้างไว้สองหลังเนาะ เอาโอเค